มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก มงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกไงเปียกเองอ่ะเปียกที่ตัวเล็กๆอ่ะยิ้มหวานๆอ่ะ
เปียกมีตั้งหลายเปียก
มงคลมงคล
เฮ้ยเฮ้ย
มงคล
มึงจะเรียกอะไรหนาเนี่ย
ทำไม
ไม่ได้มองไอ้ขวามือลงลิเกน่ะ โกรธกระดูกทั้งนั้นเลยไม่รู้ว่ามีนายมงคลอยู่เปล่า
ตั้งเห็นไหม
นั่นไง
ไง
มึง
ไม่หอนด้วย
มามารถอะไรมึงอ่ะ
เอารถมาเอง
นั่นแหละดีเอานายมงคลกลับไปด้วย
มึงจะพูดทำเพื่อ
ทำไมเรา
มึงไปปลุกหลวงพ่อเลยเดี๋ยวนี้
จะไปปลุกเขาทำไมเขาจำวัด
ให้หลวงพ่อไปส่งหน้าวัด
ไม่ต้องปลุกแล้วท่านจำวัดไปแล้ว
อะไรวะ
จำวัดแล้ว
อ๋อจำวัด
หลวงพ่อจำวัด
ก็แล้วหลวงพ่อบวชมาตั้งนานแล้วยังจำไม่ได้เหรอวัดอ่ะ
โอ้ย จำวัดหมายถึงพระนอน
โอ้ sleeping
อืม
มันมีไหมพระสลิปปิ้ง
sleep sleeping
ปิ้งอะไร
ปิ้งข้าวโพดมั้ง เออถามเลยนะถามเรื่องไม่น่าถามแล้วเนี่ย
ปิ้งฉันตอนดึก
เออ